สวัสดีครับพี่น้องเอ้ยวันนี้มาพบกันอยู่อู่รถคือเก่าทุกคนเอารถมาเข้าอู่ครับพี่น้อง เพราะว่ารถนี่รถมือสองครับทุกคนนะก็เช็คสภาพเนาะ ก็สิยุ่งยากในจักหน่อยครับรถมือสอง มื้อนี้ก็เอาไผมา ให้เพิ่นเฮ็ดครับทุกคนเนาะแล้วก็รอเอารถ เช็คสภ เรื่องจักรเรื่องหยังบ่มีปัญหาพี่น้องครับไฟเนาะเรื่อง เรื่องไฟเรื่องระบบนะครับอยู่ใน ไฟมันแบบบ่ค่อย อ่าจะว่าจังไดทุกคน ระบบไฟบ่ค่อยดีครับพี่น้องครับรถมือสองเนาะใหญ่พ่วงแน่ เดี๋ยวเราให้สร้างมันมาเช็คให้ นะครับมาเบิ่งนำกันทุกคนนะ หลังจากที่สร้างมาเช็คแล้วเนาะก็สิถ่ายเบิ่งครับไปพี่น้อง ใครมีเงินเนี่ยก็ซื้อมือหนึ่งนะครับทุกคน มือสองนี่ก็สิมีมีแบบเล็กๆน้อยๆครับแก้ไข แต่ว่าก็ ยุ่งยากอยู่ครับเนาะมีเงินจัดมือหนึ่งเลยพี่น้องเนาะแนะนำ เอฟ ซี หรือว่าคนลาวเขาที่อยากออกรถเนาะก็จัดมือหนึ่งไปเลยคนละมีงบแน่ มือหนึ่งกับลักล้านเนาะครับถ้าเป็นวีโก้กับลักล้านอ่าลัก เจ็ดแปดแสนเนาะถ้าเป็นดีโบกับลักล้านทุกคน แคปเนี่ยก็เก้าแสนเนาะ มันก็แพงพี่น้องครับ ซื้อมือสองอย่างมาเงินบ่หลายทุกคน เอฟ ซี ก็ว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อมือหนึ่ง ซื้อสี่ประตูก็ว่า อยากได้อยู่ครับพี่เด้อแต่ว่าเงินบ่หลายเนาะก็เลยว่าจัดมือสอง โอเคครับ มาเบิ่งการเช็ครถกันครับ นี่พี่น้องมาหาน ไทยรถตามเคยทุกคนมื้อนี้เอารถมาเช็คพี่น้องเนาะ มาเช็คแล้ว รถมือสองพี่น้อง ซื้อเราต้องเช็ค อาหารเพิ่นยังมีหลากหลายครับทุกคนราคาเนาะ คือ เอฟ ซี ถามเป็นยังคือแพงครับพี่น้องอันนี้มือหนึ่งเลยครับทุกคน ถามราคาเพิ่นประมาณล้าน ล้านสองแสนนะครับ ล้านกว่าอันนี้มือหนึ่งครับทุกคน นี่เนาะ มือหนึ่งครับ มือหนึ่งฝั่งลาวนี่ล้านสาม ล้านสามประมาณนี้แหละ อันนี้มือหนึ่งเบิด สี่ขั้นนี่มือหนึ่งสอง สามสี่ สี่ประตูจะแพงครับพี่น้อง สี่ประตูเนาะ อันนี้วีโก้ ส่วนมากนะครับฝั่งลาวนี่จะเล่นแต่รถแบบนี้ไฮลักซ์วีโก้ โตโยต้านี่ครับ โอ้พี่น้องเอ้ยงามงาม นี่พี่น้อง เดี๋ยวถึงเลขรางวัลใหญ่นะผมจะมาจัดเอาเอาขั้นเอามือหนึ่งเลยครับ แต่ว่ามือสองนี่ก็ เอามาสอบครับทุกคนนะเอามา อ่าซื้อรถมือสองครับพี่น้องครับ ระบบมันครับระบบไฟบอดีพี่น้องก็เลยว่าให้เพิ่นมาแก้ไขให้เนาะ ก็ถือว่าแก้แล้วแล้วครับ ก็ทำใจครับพี่น้องครับซื้อรถมือสองก็ เข้าร้านดูแน่ครับทุกคน อันนี้ขอบอกนะผู้ใดที่จะซื้อรถฝั่งลาวเนาะก็ถามมีเงินแน่ทุกคนนะจัดมือหนึ่งด้วยพี่น้อง มันเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ยังมือสองอ่ะต้องจัดแบบมือหนึ่งครับ เนี่ยแบบนี้มือหนึ่ง จัดแบบนี้เลยถ้าคนละมีงบนะครับพี่น้องครับแนะนำเนาะถ้ามีงบเนี่ยจัดมือหนึ่งไปเลย แต่แหละแบบผมมีปัญหานี่ครับมือหนึ่งครับทุกคน คือรถผมนะมือมือสองครับสภาพ ก็โอเคครับแต่ว่าไฟเนาะ ระบบไฟเนี่ยมาให้สร้างคนเช็ค ให้เช็คแล้วแล้วครับ เช็คแล้วก็จะเอารถขึ้นต่อ เอามาใบนี่สองมือครับทุกคน สองมือ ใจร้ายเลยไอ้สร้างเด้อ นี่ไอ้สร้างไปเนาะพี่น้องบริการดีหลายเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ร้านนี้บริการ เต็งหนึ่งเลย ผู้ใดอยากได้รถมาเลยครับพี่น้อง เออรถงามๆ นี่ทุกคนเนาะหลังจากที่เช็ครถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ ก็ไปเก็บสีเนี่ยเนาะทุกคน แล้วก็ไปเช็คระบบไฟ เพราะว่ารถใหญ่พ่วงนี่ก็แน่นอนระบบไฟก็อาจจะแบบบ่ค่อย ค่อยดีปานใดเนาะเพราะว่ามือ มือที่เขาออกรถมือแรกนะคือเขาเขาฝ่าเอารถเมื่อบานเนาะ เอาไปมัดแขนนี่พี่น้องก็เลยว่าบ่ได้เช็คหลาย ก็เลยว่ามื้อนี้ก็มาเช็ค มาเช็คก็สองสามเทื่อไปแล้วครับทุกคน ก็แน่นอนพี่น้องรถมือสองเนาะ ถ้าผู้ใดอยากได้แบบ หรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนเนาะเป็นคนลาวเนี่ย จะได้รถแบบว่า บ่ต้องมาเช็คมาหยังพี่น้องเสียเวลาเนาะ ก็จัดมือหนึ่งไปเลยครับทุกคน อันนี้มือสองก็ยอมรับว่ามันก็ยุ่งยากได้จักหน่อยเนาะ เก็บสกเก็บสีเช็ครถนั่นนี่เพราะว่าสีมันก็มีหมองหมองรอยมันข้างหลังเนาะมันเป็นรอยบาดรอยหยัง แต่ว่าสร้างมันก็ยังดีทุกคนสร้างเป็นให้ ให้ฟรีพี่น้องเขาเก็บทุกอย่างก็แม่นบ่ได้เสียเงินเนาะ
อาหารอื่นบ่
ถือว่าทางงานเป็นรับประกัน ก็โอเคอยู่ครับแต่ว่าเสียเวลาก็ขึ้นนี่แหละครับการเดินทางเนาะไปกลับนั่นนี่ นี่ครับ
ออกมาเอามาเบิ่งซุมึง
นี่นะครับมารยาทการขับรถพี่น้องถ้าว่า บ่มีมารยาทต่อกันนี่โอ้ยทุกคน
ไปไปทางตรงก็ต้องมี
สำคัญนะ
มันก็ต้อง มีมารยาทเนาะมีมาอ่า
สลอมันเด้อเฮ้ยเจ้าแหละอยู่พูน
ให้เข้าไปก่อน
ก็ต้องแบบเห็นใจกันการขับการขี่
อยู่ทาง
หมู่ทางตรงหมู่ก็
หมู่ทางตรงตัวแดงเลย
ตรงก็สลอ
ออกมาบุบบับเลยก็บ่ทันในกันนะครับทุกคน เฮาระมัดระวังแต่ว่าเขาบ่ระมัดระวังนี่มันก็ อีกอย่างนึง เนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับมาถ่ายบรรยากาศในเบิ่งเนาะ ก็คือ มาปักเซ่ครับทุกคนมาเสกรถมานี่ หลังจากนั้นก็สิได้กลับบ้าน ก็เสียค่าน้ำมันนะครับทุกคนนะไปกลับกับบ่หลายแล้วครับ หลักพันบาทไปแหละ <laughs> บ่เป็นหยังพี่น้อง
ขายไกลมาน้ำมันดิ
แม่นขาย
ไกลไกลสารมันนะ
ขายกบขายเขียดนะครับทุกคนเลย นี่แหละการซื้อรถเนาะก็มีรถใหญ่มันก็รายจ่ายหลาย พี่น้องฝั่งไทยว่าโอ้ซื้อรถใหญ่นี่ถือเงินหลายๆเด้อว่ะ เติมน้ำมันแน่ค่าดุยเฮียแน่ก็ต้องเช็คตลอดเนาะ แล้วก็เติมน้ำมันเบรกน้ำมันคาด น้ำมันเครื่องสิ ใส่รายจ่ายก็สิหลายแน่แต่ว่าก็โอเค ไปมาสะดวกพี่น้อง ฝนตกก็บ่หัวบ่ไหลเนาะ นี่ บรรยากาศเมืองปากเซ่ครับ เดี๋ยวสีท้ายข้างหลังให้เบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวไปหอดบานก่อนเนาะพอเก็บสีจุดใดแน่ เก็บสีแบบมันมีรอยเนาะรถมือสองเขาก็ธรรมดา แต่ว่าเขามาเช็คในเช็คของระบบจอนี่เนาะระบบไฟเนี่ยระบบจอเนี่ย สิ่งไหนที่มันบ่ได้มัน อาจสายขาดสายรุดจริงๆเขาก็มาจัดการถือว่าสมบูรณ์แล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ ครบเครื่องแล้วตอนนี้ถือว่าออกวิ่งได้เต็มที่ มีแต่รอทำงานอย่างเดียววันนี้ ผู้ใดมาจ้างไปไซกะสิได้ ไปนะต่อไปผมก็จะได้เฮียนขับรถพี่น้องตอนนี้ยังบ่ทันได้ ขับเองเนาะให้น้องชายครับ นี่ทาง กลับบ้านเฮาเมืองปากเซ เขตนี้ถนนก็ดีอยู่ครับทุกคน แต่ว่าสู่เมืองปากซองเนาะเมืองปากซองนี่โอ้ยถนน เศรษฐกิจ นี่ครับบรรยากาศ เมืองปากเซ อากาศก็บ่ค่อยเงาคือเมืองปากซองเด้อครับ
ตกไปสองปีนี้
ปากซองนี่โอ้ย หนาวสุดทางในเมืองปากเซเนาะ เป็นเมืองใหญ่สมควรอยู่ครับเมืองปากเซเพราะว่า เมืองที่คนมามาอยู่หลาย อย่างเช่นคนสะหวันนะเขตคนแถวเขตที่ใกล้เคียงเนี่ยเขาก็มาเฮ็ดธุรกิจ มาค้าขายอยู่นี่เพราะว่ามันเป็น รองจาก จากนครหลวงกับอะไรครับทุกคนรองจากสวรรค์เนาะ สวรรค์ก็เป็นเมืองใหญ่คือกัน เมืองปากเซถือว่าเป็นเมืองหนึ่งที่ไกลแหล่งท่องเที่ยวหลายที่สุด น้ำตกตาดเยืองตาดฟาน ไกลแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเศรษฐกิจ โอเคครับพี่น้องเนาะตอนนี้ก็จะได้เดินทางกลับ ก็เลยว่า มาเช็ครถครับทุกคน ซื้อรถมือสองกันแน่นอนเนาะ เช็คได้เนี่ยพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยาก สบายเนาะ จัดมือหนึ่งไปเลยทุกคนราคาอาจจะแพงแน่ หลักล้านไปแหละครับพี่น้องเนาะล้านกว่าถ้ารถ แคปประมาณเก้าแสนเกือบล้านไปแล้วครับทุกคนถ้าเป็นมือหนึ่งใส่เดิมแบบ บ่ได้ปรุงแต่งบ่ได้ ใหญ่พ่วงนะ ล้านล้านกว่า ล้านหนึ่งล้านสองเนาะถ้าเป็นสีประตูก็ล้านหา นี่แหละเหตุผลที่ว่าซื้อมือสองครับก็ ปวดหัวจักน้อยครับพี่น้องครับแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เอามา อ่าภายนอกมันปรับปรุงเอา ทุกคน งบน้อยก็ใส่ซ้ำนี่นะครับทุกคนเนาะ โอเคครับพี่น้องครับ ถือว่าปวดหัวหลายมือครับบ่ได้ถ่ายคลิปลงเนาะเอามาจอดไว้นี่เขาเจ้าเฮ็ดนี่ประมาณสองมือครับพี่น้องแต่ก็มาเอา ถือว่าบ่ได้อัปเดตให้พี่น้องฟังเนาะเดี๋ยวสิว่าถ่ายแต่รถลงหลายก็สิเบื่อผมนะครับ โอเคครับพี่น้องครับน้องคลิปนี้สำนีก็เลยครับทุกคนเนาะ ขอบพระคุณหลายๆครับพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ และก็คำหนึ่งที่ผมเห็นพี่น้องฝั่งไทยมักบอกว่ารถมือสองนี่ บ่าวนุจะปวดหัวกับแม่นอยู่ครับพี่น้องปวดหัวอีดีเนาะเพราะว่าเขากับมาเซ็กมายังอะนะ มันก็ แน่นอนครับรถมือสองก็ต้องเซ็กสภาพ เนาะทุกคน โอเคครับ ลาไปก่อนพี่น้องครับคลิปนี้สวัสดีครับ